เบิ่งน้องแมว น้องแมวข่อยเห็นข่อยตื่นขึ้นมาก็ตามค่ะ หิว พยากรณ์อากาศมื้อนี้บอกว่า แดดจัดค่ะวันนี้ เบิ่งแดดจัด ทุกคนเบิ่งอากาศ ฝนปรอยๆ ตั้งแต่ Wilaiguy ตื่นละค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงกว่าละ เบิ่งผัก Wilaiguy บ่งามดอกค่ะ กว่าสิใหญ่ บ่ค่อยมีแดด แดดอยู่สองมื้อ เป็นเดือนๆ แดดอยู่สองมื้อ ผักขะแยง Wilaiguy ก็เอาออกมาข้างนอก บ่ค่อยมีแดด นี่ตะไคร้ที่ Wilaiguy ลงมื้อนั้น อันนี้ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดนี่ก็หลายปีแล้วค่ะ หลายปีแล้ว คิดว่ากลางเว็นน่าจะมีแดดอยู่นะ คิดว่านะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งแมงลัก ส่ำนี้ก็พอได้ชื่นใจแล้วค่ะ แมงลัก ได้กินแหน่ก็พอชื่นใจ <laughs> นี่แหละค่ะ แถบที่บ้าน Wilaiguy อยู่ ไอร์แลนด์เหนือแถบบ้าน Wilaiguy นี่ สุดยอด แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเด้อค่ะ เจ๊จะได้เปลี่ยนกระถางพริกแล้ว นี่พริก เปลี่ยนกระถาง กระถินนี่งามอยู่ต้นนี่ พอเห็นผักเห็นเพิกงามแน่ก็พอชื่นใจค่ะ นี่แมงลัก แมงลักเดี๋ยวสิได้เด็ดละค่ะ ถ้าบ่เด็ดเดี๋ยวเพิ่นสิดอก Wilaiguy ก็สิเอาไว้กินโดนๆ ก็ต้องเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดแล้วเพิ่นก็จะแตกมาใหม่ เพิ่นก็จะบ่ดอก เพิ่นจะบ่แก่เร็วจั่งซี้นะคะ บ่แม่นเพิ่นบ่ดอก ถ้าเพิ่นดอกเราต้องเด็ดนะคะ ต้นหมากพริกก็ โอ้ย หุ่นเพรียวขนาด บ่แตกกิ่งแตกก้านคือคนปลูกเอาซะเลย มาค่ะทุกคนมาทานอาหารเช้ากันค่ะ นี่ Wilaiguy ก็ใส่ชีสนะคะ อากาศคือสิบ่เป็นใจบ่ อากาศอยู่นี่นี่มีทั้งฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อนในวันเดียวกันนะคะ ใครเคยเห็นแน่ นี่แหละประเทศนี่แหละค่ะ แต่ก็บ่แม่นว่าบ่มีข้อดีเลยเนาะค่ะ เพิ่นมีน้ำซอสมาให้ ทุกอย่างขึ้นราคาหมดนะคะ นี่ปกติบาร์บีคิวซอสขวดนี่อยู่ที่ประมาณปอนด์กว่า ปอนด์หนึ่งปอนด์กว่า ตอนนี้อยู่เกือบ 3 ปอนด์ค่ะ สุดยอดมาก แพง ขึ้นมาเป็นเท่าโตเลยค่ะ นี่ค่ะ เบอร์เกอร์ เดี๋ยวตอนค่ำ Wilaiguy ต้องเฮ็ดกับข้าวไว้ค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ กินเบอร์เกอร์ เฮ็ดกับข้าวไว้ตอนเช้าจัง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK นะคะ ก่อนอื่น Wilaiguy ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ Wilaiguyช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ เมื่อยค่ะทุกคน เมื่อยอีกแล้ว มีมื้อใดสิบ่เมื่อยแน่แม่นบ่คะทุกคน Wilaiguyบ่ได้ลงคลิปมา 2 วัน Wilaiguyก็อยากพักแน่เนาะค่ะ อาทิตย์นี้ Wilaiguyได้ทำงานหลายมื้อค่ะ ประมาณห้ามื้อ ห้ามื้อหลายชั่วโมงบ่ บ่หลายชั่วโมง แต่ว่าเป็นงานที่เร่ง มื้อนี้เฮ็ดไปประมาณหลายห้องค่ะทุกคน หลายห้อง หลายห้องน้ำ Wilaiguyก็บ่ได้เฮ็ดแบบเฮ็ดอยู่สองคน 10 ห้อง เฮ็ดสองคน เฮ็ดแล้วประมาณ 3 ชั่วโมง เฮ็ด 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่ามันเร่งเนาะค่ะ เร่งให้แล้วก่อนบ่าย 3 จังซี้นะคะ งานที่ Wilaiguyเฮ็ดจะเป็นงานเร่ง สิหลายสิน้อย Wilaiguyก็ต้องเฮ็ดให้ก่อนบ่าย 3 จังซี้นะคะ ก่อนที่ลูกค้าสิมา มันก็เลยเป็นอีหยังที่ทั้งแล่นทั้งหยังแน่ เลยปวดแอวเลยค่ะ ปวดแอวอีกแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ Wilaiguyก็มาขออวยพรนะคะ ขอให้แม่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง หวังสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็มาเว้าถึงว่าแม่ Wilaiguyนะ เป็นคนที่ว่าบ่เคยตีลูกนะคะทุกคน บ่เคยตีลูก เป็นคนที่ใจเย็นมากๆ ถ้าแม่มาฟังคลิปนี้นะ จะบอกว่า Wilaguy ฮักแม่มากๆ แล้วก็คิดฮอด รอมื้อสิได้กลับไปหาแม่เนาะค่ะ ปีหน้าแหละค่ะ คิดฮอดแม่หลาย คิดฮอดพ่อหลายนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตต่างแดนของ Wilaguy บ่ได้เลิศหรู บ่ได้สวยหรู บ่ได้มีเงินหลาย พอสิกลับตอนใดก็ได้ ร่วมด้วยกับการที่ว่า Wilaguy นี่มีลูกสามีสองคนเนาะค่ะ บางคนจะยังบ่ทันรู้ว่า อุ้ย หน้าตาคือฝรั่งแจ๋นู่นนี่นั่น ที่สองคนนี่ถ้าไผบ่ฮู้ที่ Wilaguy เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆ นี่ก็คือลูกเลี้ยงนะคะทุกคน Wilaguy บ่มีลูกเป็นของเจ้าของนะคะ ที่ว่า Wilaguy ไปหาหมอมื้อนั้นก็มีปัญหานี่แหละ ในนี่แหละ ถึง Wilaguy สิได้ผ่าตัดนะคะ คุณหมอก็นัดไว้ นัดประมาณ 2 ปีค่ะทุกคน 2 ปีกว่าสิได้ผ่าตัด แต่ก็ภายในระยะเวลา 2 ปี Wilaguy ก็สิได้ผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดเอา ถ้าไผที่ยังบ่ทันฟังเรื่องราวเนาะค่ะ ที่ Wilaguy เว้าสู่กันฟังว่า Wilaguy ป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาล แล้วก็พอหมอตรวจมาก็เลยมาพ้อว่า ไอ้พังผืดหรือหยังจั่งซี้แหละ ปิดทาง เขาเรียกว่าหยัง ที่ว่าทางหลอด ทาง Wilaguy ก็เว้าบ่ถูกนะคะทุกคน ที่ว่าเวลาน้ำอสุจิของผู้ชายนี่ เวลา Wilaguy ขออนุญาตเว้า <laughs> ขออนุญาตเว้าเรื่องอันนี้แหน่จักนิดจักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะบ่เข้าใจเนาะค่ะ แบบว่าตรงท่อที่ว่าสิเข้าไปรังไข่จั่งซี้นะคะ สองข้างน่ะ ปิดไว้ทั้งสองข้างเลย แล้วจะ ถ้า Wilaguy บ่ผ่าตัดก็อาจจะเฮ็ดให้ Wilaguy นี่เจ็บอีก แล้วก็อักเสบอีกจั่งซี้นะคะ Wilaguy ก็เลยต้องผ่าตัดเอาออกจั่งซี้นะคะ ก็บ่สามารถ บ่แม่นว่าบ่สามารถดอก คุณหมอบอกว่าก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อว่า Wilaguy สามารถมีลูกโดยตามธรรมชาติได้บ่ แต่คุณหมอว่าถ้าสมมุติว่าผ่าตัดออกแล้วก็คือสิได้ลูกตามธรรมชาติบ่ได้จั่งซี้นะคะ ก็ต้องเฮ็ดคือหลอดกงหลอดแก้วแบบว่าประมาณนั้นจั่งซี้นะ Wilaguy ก็เว้าบ่ค่อย อธิบายบ่ค่อยเข้าใจปานใด ถ้าไผรู้ก็คือสิพอสิเดาๆ ออกเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็รอประมาณ 2 ปี ประมาณ 2 ปีค่ะ สิผ่าตัดนั่นแหละค่ะ เมื่อยหลายค่ะ คนเป็นแม่เนาะ เว้าถึงว่าแม่ Wilaguy น่ะ เป็นคนที่ทำงานหนักมากนะคะ ทำงานหนักทั้งพ่อทั้งแม่ ทำงานหนักตั้งแต่ Wilaguy เกิดเลย Wilaguy ฮู้ Wilaguy ใหญ่มา ฮู้ความ Wilaguy ก็เห็น ฮู้ความนี่ก็เห็นเลยว่าพ่อแม่เฮ็ดงานหนักมาตลอดจั่งซี้นะคะ จนฮอดคุมื้อนี่แหละค่ะ พ่อ Wilaguy ก็ 60 62 63 แล้ว แม่ Wilaguy ก็สิ 62 แล้ว พ่อ Wilaguy เป็นอ้ายแม่ Wilaguy แค่ปีเดียวนะคะ ก็สองคนก็ทำงานหนักหนักนำกันมาจนฮอดคุมื้อนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ 60 กว่าปีแล้ว แม่ Wilaiguy ก็ยังทำงานหนักอยู่ พ่อ Wilaiguy ก็ยังทำงานหนัก เพราะว่า Wilaiguy ก็บ่ได้มีเงินหลายที่สิส่งให้พ่อแม่ เว้าอีหลีว่าพ่อแม่ Wilaiguy ถ้าเพิ่นเฉพาะแต่สองคนเพิ่นก็สามารถอยู่กันได้นะคะ เพราะว่าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าหลานอีก ลูกอีก อยู่ทั้งหลานทั้งหยัง ส่งหลานเรียนอีกจั่งซี้นะคะ ก็ค่าเทอมก็แพง พ่อแม่ก็เลยหยุดบ่ได้จั่งซี้นะคะ สิให้ Wilaiguy หาส่งให้ขนาดใด Wilaiguy ยังหาเงินบ่สู้ลาวเลยจั่งซี้นะคะ ก็จักสิว่าจั่งใด ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าสมมุติว่า Wilaiguy ได้ทำงานประจำก็ยังสิได้ส่งซอยเหลือเพิ่นแหน่ ภายในอนาคตก็บ่อยากให้เพิ่นได้ทำงาน เพิ่นก็คือสิเฮ็ดงานบ่ได้แล้วจั่งซี้นะคะ ก็อยาก นี่แหละคือจุดหนึ่งที่ว่า Wilaiguy ก็พยายามสิทำงานให้หลายขึ้น แต่ว่าก็มีจักมื้อ มีงานหลายส่ำใดก็อยากเฮ็ดจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ มันเป็นเมื่อยๆ ค่ะ สิเว้ายาวกว่านี้ก็เป็นเมื่อยๆ คือหายใจบ่ทั่วท้อง Wilaiguy ก็บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อ ก็เลยเดี๋ยวมาลงคลิปมาเว้าแหน่จักหน่อย มาเว้าสู่กันฟัง แล้วก็มาอวยพรวันแม่ให้กับทุกคนจั่งซี้นะคะ มื้อนี้ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ เว้าเกอะๆ กะๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าหายใจบ่ทั่วท้องค่ะทุกคน เป็นเมื่อยๆ <laughs> นั่นแหละค่ะ Wilaiguy ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย